ท่านสาธุชนผู้สนใจใคร่ต่อธรรมะภาคปฏิบัติทั้งหลายหรือผู้สนใจใคร่ต่อความรู้โดยทั่วทั่วไป วันนี้การไขปัญหาได้หมุนเวียนเปลี่ยนมาบรรจบพบท่านอีกวาระหนึ่งการไขปัญหาก็คือการตอบปัญหาหรือการอธิบายธรรมะ ที่ยากให้ง่ายที่ง่ายให้ง่ายยิ่งขึ้นไปโดยลำดับเรียกว่าไข วันนี้ได้ไขสองรูป นานๆจะได้พบกันทีหนึ่ง คราวก่อนก็ได้ไขไปถึงเรื่อง การไปนิพพานต้องไปด้วยความทุกข์ใช่ไหม การกำหนดพองหนอยุบหนอไม่ใช่วิปัสสนาไม่ถูกทางการปฏิบัติให้ได้ญาณนั้นสมัยนี้ไม่มีแล้วเพราะไม่ใช่สมัยพุทธเจ้า บางคนปฏิบัติจนอาเจียนก็มีทำไมจึงเป็นเช่นนั้นไม่เป็นง่อยไปเหรอ ไม่เป็นการผิดวิสัยไม่เป็นการบังคับไปเหรออันนี้ไขไปแล้วสี่ข้อวันนี้มีโอกาสก็จะไขต่อมอบให้ท่านพระครูปลัดสัจจญาโนรองพระอาจารย์ใหญ่ฝ่ายวิปัสสนาธุระเป็นผู้ ไขหรือเป็นผู้ถามแทนเจ้าของปัญหาท่านพระครูครับเพื่อไม่เสียเวลาวันนี้การเวลาได้ มาบรรจบพบกันแล้วท่านพระครูมีปัญหาข้อข้องใจอะไรที่ได้ มีผู้ซักไซ้ไต่ถามมากันนิมนต์เลยครับ
ก็ผมก็มีอยู่เยอะเลยครับ ชนญาติโยมผู้มีจิต ศรัทธาผู้มีความสนใจใคร่ต่อธรรมปฏิบัติทั้งหลาย ปัญหาของโยมวันนี้ก็จะได้ไขต่อไปคือไขใน ปัญหาภาคปฏิบัติ คือไขต่อจากคราววันศุกร์วันเสาร์ที่แล้วมานั้น เป็นปัญหาที่น่ารู้เป็นปัญหาที่น่าศึกษาและก็เป็นปัญหาภาคปฏิบัติ ถ้าหากว่าโยม เป็นนักปฏิบัติแล้วก็ควรจะสนใจเป็นอย่างยิ่ง เราจะได้เกิดความรู้ความเข้าใจแล้วก็จะได้ไม่ปฏิบัติผิดเพราะการปฏิบัติผิดก็เป็นการหลงทาง วันนี้ก็จะได้ อาราธนาให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระเทพสิทธิมุนีพระอาจารย์ใหญ่ฝ่ายวิปัสสนาธุระ ได้แก้ข้อสงสัย ในปัญหาที่ญาติโยมได้สงสัยแล้วก็ถามมาแต่ว่าผู้ถามนั้นนะไม่ไม่ประสงค์ออกนาม เป็น ญาติโยมที่ถามมาก็คือญาติโยมต่างจังหวัด ถามปัญหาข้อปฏิบัติธรรม พระเดชพระคุณหลวงพ่อครับเพราะว่าเวลา ก็รู้สึกว่าครึ่งชั่วโมงมันก็ไม่นานนัก ก้าวกับผมก็จะประหยัดเวลาคือเข้าปัญหาถามพระเดชพระคุณหลวงพ่อเลยนะครับ ปัญหา ที่ถามในวันในคราวก่อนโน้นคือถามข้อที่สี่วันนี้ก็จะเริ่มข้อที่ห้าเป็นต้นไป ข้อที่ห้าโยมได้ถามว่า นั่งกรรมฐานเกิดสมาธิแล้วจะเกิดปัญญาขึ้นมาได้อย่างไรเพราะผิดวิสัย ถามอย่างนี้นะครับ
ครับ
ขออาราธนาครับพระเดชคุณครับ
ค่ะคือปัญหาของการนั่งกรรมฐานเกิดสมาธิแล้วจะเกิดปัญญาขึ้นมาได้อย่างไร
นะครับ
มีประโยคหนึ่งประโยคสองก็เพราะว่าผิดวิสัย นะ
ครับผม
ทีนี้เราก็ต้องปัญหานี้จะขาวต้องถามซะก่อนว่านั่งกรรมฐานแบบไหนกรรมฐานมันมีกี่แบบ นั่งแบบไหนสมาธิเกิดแล้วจะเกิดปัญญาและปัญญาที่ต้องการปัญญาชนิดไหนมันมีกี่อย่าง ในที่นี้ผู้ถามไม่ได้ซักไม่ได้ตั้งปัญหาให้ขาวเพราะฉะนั้นท่านพระครูลองตอบแทนโยมสินั่งกรรมฐานของโยมเนี่ยนั่งกันกรรมฐานแบบไหนเป็นแบบสมถะหรือแบบวิปัสสนาหรือเอาทั้งสองอย่าง
ก็บางคนก็เอาสมถะบางคนก็เอาวิปัสสนาครับ
เอาล่ะทีนี้ถ้าหากว่านั่งกรรมฐานแบบสมถะ เกิดสมาธิแล้วจะเกิดปัญญาขึ้นมาได้อย่างไร ในปัญหาก็มีว่ากรรมฐานมีสองแบบสมถะกับวิปัสสนา สมถะกรรมฐานก็เกิดปัญญาได้เหมือนกันแต่ว่าเป็นจินตามยปัญญา เป็นส่วนมากภาวนามีไหมครับสมถะเนี่ย
ภาวนาก็มีครับผม
มีเหมือนกันนะแต่ภาวนาขั้นนี้มันก็ยังไม่ใช่ขั้นละกิเลสใช่ไหม
ครับผม ครับผม
เป็นแค่ขั้นข่มกิเลสไว้ใช่ไหม
ครับผม
อ่า เป็น
ก็ประหารเหมือนกันแต่ประหารเขาเรียกว่าวิคัมพนะ
วิขำประหารด้วยการข่มไว้
ข่มไว้ครับ
เหมือนหินทับหญ้าใช่ไหม
ครับผมเหมือนหินทับหญ้าครับ
อันนี้ก็ถ้าว่าถึงข้อเท็จจริงก็ยังไม่ชันปัญญา ถ้าเอาปัญญาในหลักพระศาสนาจริงแล้วท่านเรียกว่า กิเลสมันยังไม่ขาดยังไม่พระพุทธเจ้าจะไม่จัดเป็นปัญญาแต่โลกเขาถือว่าเป็นปัญญาได้ก็เป็นจินตามยปัญญาได้หรือเป็นภาวนาแต่ไม่ใช่ละกิเลส ดังนั้นถ้าหากว่านั่งกรรมฐานแล้วเกิดสมาธิแล้วจะเกิดปัญญาขึ้นมาได้อย่างไร ปัญหามีว่าถ้าเจริญสมถะได้ญาณ ได้ฌานแล้วก็เกิดปัญญาขึ้นมาได้เพราะอะไรก็เพราะสมาธิเป็นเหตุให้เกิดปัญญา แต่ว่าปัญญาในที่นี้อภิญญานี่ก็เป็นผลสมถะใช่ไหมครับ
เป็นผลของสมถะแน่นอนเลยครับ
อืมเออมีกี่ข้อล่ะ
ก็มีอภิญญาห้านะครับ
อภิญญาห้า
ครับผม
อ่าอะไรบ้างอ่ะ
ทิพอ่าอ่าอิทธิวิธินะครับ
เออแสดงฤทธิ์ได้นี่มันก็เป็นปัญญาเหมือนกันนะ
ครับผม ครับผม
ทิพจักขุตาทิพย์ใช่ไหม
ตาทิพย์ครับผม
เออและอะไรอีกอ่ะ
ก็ทิพโสตะ
ทิพโสตหูทิพย์
หูทิพย์
เจโต
แล้วก็เจโตปริยญาณ
รู้ใจคนอื่นได้ทายใจคนถูกดักใจคนถูกใช่ไหม
ครับผม
บุพเพในวาสานุสติญาณระลึกชาติได้ในหนหลังได้ใช่ไหม
ครับผม
นี่มันก็เป็นปัญญา
เป็นปัญญานะครับผม
แต่ว่าเป็นอภิญญาอภิญญาเป็นผลของสมถะใช่ไหมครับ
ครับผม
เพราะฉะนั้นนั่งสมาธิเกิด นั่งกรรมฐานเกิดสมาธิก็เกิดปัญญาได้เกิดขึ้นได้อย่างไรเป็นสมถะก็เกิดได้ ด้วยอำนาจแห่งสมาธินั่นแหละก็ได้สูงขึ้นก็ได้ อภิญญาอภิญญาแปลว่ารู้ยิ่งนี่ก็คือปัญญาอภิบทหน้าแปลว่ายิ่ง ญาก็แปลปัญญาแปลว่าญาณมันเกิดได้เกิดได้ด้วยอำนาจอะไรด้วยอำนาจสมาธิ นะสมาธิก็เป็นเหตุให้เกิดปัญญาขั้นโลกิยะเกิดได้ ทีนี้ถ้าเป็นวิปัสสนากรรมฐานนั่งเกิดสมาธิก็เกิดปัญญาได้ไปปัญญาขั้นวิปัสสนา ปัญญาขั้นวิปัสสนามาเกิดขึ้นในสิบหกขั้นนะเพราะอำนาจ สมาธิถ้าจะเอาปัญญา ขั้นภาวนามีถึงสิบหกขั้นนั่นแหละทั้งหมดสำหรับวิปัสสนา ดังนั้นปัญหาที่ถามว่านั่งกรรมฐานเกิดสมาธิแล้วจะเกิดปัญญาขึ้นมาได้เกิดได้ทั้งปัญญา ที่เป็น ของสมถะทั้งปัญญาที่เป็นวิปัสสนาพระมันจึงเกิดเพราะสมาธิบาปเป็นบาทใกล้ชิดที่สุดที่จะให้ปัญญาเกิดขึ้นมา และเพราะผิดวิสัยไม่ผิดวิสัยของคนฉลาดสามารถจะเอาปัญญาได้ทุกคนทุกแห่งดูแม่ไก่ เมื่อแรกฟังพระท่านสอนกรรมฐาน แม่ไก่ก็สามารถจะได้ไปเกิดเป็นลูกสาวพระเจ้าแผ่นดิน เสร็จแล้วก็เอาหนอนเป็นอารมณ์กรรมฐานก็ได้ฌานนั่นเพราะอำนาจปัญญาไปเกิดจนถึงพรหมโลก เสร็จแล้วต่อมานางก็ เจริญวิปัสสนากรรมฐานก็ได้ถึงนิพพาน นะไม่ผิดวิสัย ขนาดเอาอุจจาระมาพิจารณามันก็ยังเกิด ปัญญาได้จนกระทั่งไปเกิดพรหมโลก พระเถระองค์หนึ่ง เห็นแมลงวันหัวเขียวตอมอุจจาระตอมอุจจาระอยู่ที่ผ้า ประนมมือไปที่กองผ้าโดยระลึกถึงพระพุทธเจ้า เกิดขนลุกเกิดปีติก็เอายกเอาขนลุกเอาปีติมาสู่วิปัสสนาสำเร็จเป็นพระอนาคามี เสร็จแล้วก็เอาผ้าผืนนั้นไปฟอกมันทำมังคาติ มันก็ได้เป็นพระอรหันต์นั่งกรรมฐานอันนี้เป็นวิสัยของคนฉลาด สามารถจะหา ศีลสมาธิปัญญาให้เกิดได้ทุกคนทุกแห่งแม้พระพุทธเจ้าเองก็สอนไม่มากในพระไตรปิฎก ขนาดนั่งถ่ายอยู่ในห้องน้ำห้องส้วมพระองค์ก็ยังให้กำหนดให้เกิดปัญญาได้เช่นเวลาถ่ายอุจจาระปัสสาวะก็อุจจาระปัสสาวะกเมสัมปชานการิโหติ เวลาถ่ายก็กำหนดถ่ายหนอถ่ายหนอถ่ายเป็นรูปรู้ว่าถ่ายเป็นนาม อนิจจังทุกขังตาก็เกิดได้มรรคผลนิพพานก็สามารถจะเกิดได้เพราะฉะนั้นไม่ผิดวิสัยถูกวิสัยของนักปราชญ์ครับ
ครับผมอันนี้ก็แจ่มแจ้งครับเพราะว่าสมาธิก็เป็นปัจจัยให้เกิดปัญญาอยู่แล้วนะครับ
อ่า ใช่เอ๊ะดูในบาลีมีใช่ไหม
สมาธิงภิกขเวใช่ไหมครับภาเวทะสมาหิโตยะถาภูตังปชานาติครับ
เออ มี เออนั่นนั่นนั่น
หลวงพ่อแปลเลยครับผม
ภิกษุทั้งหลายพวกเธอจงเจริญสมาธิเมื่อใจเป็นสมาธิแล้วก็ให้เกิดทราบชัดให้เกิดปัญญารู้ชัดตามความเป็นจริง
อันนี้เป็นพุทธพจน์เลยนะครับผม
ในอีก ถ้าเป็นพุทธพจน์ในอีกแห่งหนึ่งยังมี ศีละปริภาวิโตสมาธิมหาพโลโหติมหานิสังโส ศีลที่บุคคลอบรมแล้วเป็นเหตุให้สมาธิมีประโยชน์มีอานิสงส์อันยิ่งใหญ่สมาธิปริภาวิตาปัญญามหพลาโหติมหานิสังสา สมาธิผู้ใดได้เจริญแล้วเป็นเหตุให้ปัญญามีมหัพลามีผลอันยิ่งใหญ่ไพศาลมหานิสังสามีอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ไพศาลนี่แหละพระพุทธพจน์ละครับ
ครับผมอันนี้เป็นปัญญาที่เกิดขึ้นจากสมาธิเป็นปัญญาที่เป็นปัจจัยให้รู้
อืม อ่า อืม
อย่างพระเดชพระคุณเมื่อว่าตะกี้เนี่ยเรื่องอภิญญาเนี่ยครับ
อ่าอ่า
คือบุพเพนิวาสานุสติญาณเนี่ยสามารถระลึกชาติได้เนี่ยครับก็เป็น
อืม
เกิดขึ้นด้วยด้วยอำนาจของสมาธิคือมีสมาธิเป็นเหตุนะครับ
อืมใช่
เป็นมีสมาธิเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ระลึกชาติได้
อ่า อ่า
อย่างนี้พวกเดรัจฉีก็ยังสามารถทำระลึกชาติได้นะครับก็ยังเก่งนะฮะ
อ่า เก่งสินะ
ยังเก่งเดรัจฉีเนี่ยพวกอัญญะเดรัจฉีพวกหรือครูทั้งหกเนี่ยพระเดชพระคุณหลวงพ่อครับ
อืม ครับ ครับ เพราะอำนาจสมาธิใช่ไหม
นะครับครูทั้งหกก็ระลึกชาติได้นะ
อ่า เออเอ๊ะดูทุกวันนี้เมืองอินเดียมันยังเข้าไปนอนอยู่ในโลงศพอยู่ในพื้นดินในอะไรเป็นเวลาหลายๆวันได้นี่นะ
นะครับผม
อำนาจสมาธินั่นแหละ
คนสมัยนี้ก็เรียกว่า แม้แต่ วันนี้ตอนเช้านี้ทานข้าวไปกี่คำยังระลึกไม่ได้เลยครับ
อ่า ใช่
ยังระลึกไม่ได้เลยเนี่ย
อ่าเพราะมันไม่มีสมาธิ
ครับผม มันไม่มีสมาธิครับผม
เออใช่
ถึงแม้ว่าเขาปฏิบัติเนี่ย เขาระลึกชาติเขาระลึกชาติ แม้แต่อิริยาบถ
อืม
หรือว่าเรื่องอะไรต่ออะไรที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็สามารถที่จะระลึกได้ว่าวันนี้ได้ทำอะไรมาทำอะไรมา
ครับ
อันนี้ก็ต้องอาศัยสมาธินะครับ
เออมีครับคุณพระชาญปนกิจเวลาท่านทำงานเป็นข้าราชการเขาบอกว่าท่านจำได้หมดหนังสืออยู่ในตู้ไหนเอกสารอะไรๆท่านจำมั่น ขั้นท่านเกษียณอายุแล้วมาเป็นผู้เฒ่าผู้แก่เข้าวัดเข้าวาเรียนอภิธรรมก็เก่งจำอภิธรรมก็แม่น อ่าเสร็จแล้วเขาตามประวัติของท่านท่านบอกว่าท่านท่านระลึก เช่นอย่างวันนี้ท่านพยายามใช้วันนี้ตอนเช้าเนี่ยทานอาหารในจานมีจานกี่ใบจานมีสีชนิดไหนมีผักบุ้งอยู่กี่ต้นจำหมดเลยครับตอนเช้านี่นะตอนเช้าทานแล้วนี่แต่ไปถึงนึกตอนตอนเย็นตอนนึกถึงแล้ว
ครับผม
ท่านทวนแล้วเมื่อเช้านี่เป็นไง พอถึงตอนเพลทานอะไร มีอาหารกี่ชนิดมีจานกี่ใบมีผักกี่ชิ้น เสร็จแล้วพอถึงตอนเย็นอีกนะท่านเป็นนึกถึงตอนเช้านั้นมาเรื่อยมาเสร็จแล้วนึกถึงเมื่อเช้าวันนี้นึกถึงกลางวันเมื่อวานนี้นึกถึงตอนเย็นเมื่อวานนึกวันต่อไปอีกพยายามอย่างนี้ความจำเลยดีขึ้นเนี่ยดูสิอ่า
ครับผมความจำก็ดีสัญญาก็ดีสติปัญญาก็ดี
อ่า อ่า ใช่
แล้วก็ทำให้มีสัมปชัญญะสัมปชัญญะก็เป็นตัวปัญญาด้วยนะครับ
ครับเอาง่ายๆอย่างนี้ครับ
นะครับผม
มีวันหนึ่งพระถามผมผมไปจังหวัดพิจิตรขึ้นเครื่องบินไปพิษณุโลก ลงพิษณุโลกก็ไปพิจิตรในระหว่างทางพระเขาถามว่าเอ๊ะความจำนี่ทำอะไรจึงจำได้ดีจำชื่อคนจำอะไรเนี่ยระหว่างนั้นผมก็บอกว่าเราต้องว่าไปทวนบ่อยๆสิ ว่างั้นหรอกหลวงวิจิตรเคยเขียนไว้นี่ สมมติว่าชื่อพระ อืมปรเมศ เมื่อเขาเราจะเรียกว่าปรเมศก็ถามเรื่อยไปเอาท่านปรเมศไปไหนมาท่านปรเมศมีพี่กี่คนมีน้องกี่คนแม่พ่อยังอยู่เปล่าท่านปรเมศเรียนหนังสือได้ซ้ำบ่อยๆมันก็เกิดความจำความจำดีมันก็เกิดปัญญา
ครับผม
พระไตรปิฎกก็เหมือนกันเราดูบ่อยๆทนบ่อยๆมันก็จำจำได้ก็เกิดปัญญาเพราะฉะนั้นก็เพราะสมาธิจึงจำได้เท่านั้นแหละครับ
นะครับผมอันนี้เรียกว่าไม่ผิดนิสัยนะครับ
ครับไม่ผิดวิสัย
ถูกต้องนะครับ
อ่า
เอาละข้อนี้ก็ผ่านไปได้แล้ว
ครับ
คำถามปัญหาข้อที่หกของโยมได้ถามว่าการเดิน หกระยะเป็นการบังคับ เป็นการดัดจริตเป็นการผิดธรรมดา ของสามัญชน
ครับ
ว่าอย่างนั้นนะครับ
เออการเดินหกระยะเป็นการบังคับอ๋อ
เดินจงกรมนะครับ เดินจงกรมหกระยะเนี่ยที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อสอนอยู่เนี่ยนะครับ
ครับ อ่าอ่า
เพราะว่าเป็นการดัดจริตเป็นการบังคับไม่เป็นไปตามธรรมชาติผิดปกติ
อืม
ผิดธรรมดาของสามัญชนว่าอย่างนี้นะครับ
ครับเออ
คงจะหมายความอย่างนี้นะครับ
ครับก็ถูกกันกันครับการเดินหกระยะเป็นการบังคับถูกต้องที่สุดเพราะว่าต้องบังคับครับถ้าไม่บังคับไม่ได้มนุษย์เราเนี่ยมันขี้เกียจนะเพราะฉะนั้นไม่ค่อยชอบเอาดีต้องให้เขาบังคับ อยู่เรื่อยไม่มีหรอกลองดูสิถ้ามาครูดูง่ายๆเคยไปตามถนนไหม
เคยครับผม
เออจราจรเขาต้องมีกฎจราจรบังคับทุกระเบียดนิ้วครับลองดูถนนสิ
ครับ
สายใหญ่โตมาเลยเขาก็ต้องขีดเส้นให้เดิน <laughs> เขาบังคับหรือเปล่านั่นนะ
บังคับครับผม
เออขนาดขับรถก็ยังบังคับคนก็ต้องให้เดินบนฟุตบาทบังคับหรือเปล่านั่นนะ
ครับผม
อ้าวถ้าคนไหนไม่บังคับเดินไปป่ารถชนตายเหมือนแมวตัวหนึ่งนั่นแหละเห็นไหม
ครับ
เอออย่างประเทศอังกฤษนี่เขามีไอ้ทาง มาลายให้คนเดินเขาก็ไม่เดินชนไม่มีความผิดเลยรถชนตายฟรีเลยฮะเขาบังคับเท่านั้นแหละเพราะฉะนั้นอย่าเข้าใจผิดมนุษย์เรานี่ต้องบังคับทุกระเบียดนิ้ว ไม่บังคับอยู่ไม่ได้เลยเอาดูหยับหยาบ ถนนหนทางแต่ละสาย บ้านของคนแต่ละแห่ง ต้องมีขีดเส้นให้เดินทางนั้นต้องเดินไปตรงนี้นะรถอ่ะรถใหญ่ต้องวิ่งทางนี้รถช้าต้องวิ่งทางนี้ รถเร็วต้องวิ่งทางนี้ ไปตัดหน้าตัดอะไรกันก็ไม่ได้ทางนั้นผิดกฎผิดอะไรต้องบังคับเท่านั้นแหละครับเพราะฉะนั้นคนเข้าใจผิดไม่บังคับไม่ได้บางทีเข้าใจผิดเลยทำให้เสียประเพณีเช่นดังพุทธศาสนาไม่บังคับ ใครอยากถือก็ได้เอออย่างนี้มัน มันแย่ที่ลูกหลานทางไหนพ่อแม่ถือศาสนาพุทธแต่ไม่บังคับลูกมันอยากจะถือศาสนาก็มันถือไปนี่แหละทำให้ เสียจารีตประเพณีของคนหมดเลยที่จริงศาสนาบังคับทุกศาสนา อย่างศาสนาคริสต์อย่างนี้เวลาตอนเย็นวันอาทิตย์ตีละครั้งแป้งเขาจงตรงลูกตรงหลานเข้าไปโบสถ์ ใครไม่ไปเกินสามวันเขาต้องติดตามไปถึงบ้านถึงช่องเพราะเหตุไรขัดข้องอะไร จึงไม่ไปนี่เขาบังคับติดตามผลงาน ในส่วนพระศาสนาพุทธเนี่ยก็ต้องบังคับไม่บังคับไม่ได้อย่างเณรน้อยบวชต้องบังคับให้ถือศีลให้ถือศีลสิบพระต้องบังคับให้ถือศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดถ้าไปทำผิดศีลผิดธรรมเขาอยู่กับหมู่ลำบากเขารังเกียจแล้ว เพราะฉะนั้นต้องบังคับไม่มีที่จะไม่บังคับอ่ะถ้าข้อเท็จจริงที่นี่ยิ่งผู้ปฏิบัติธรรมะ เพื่อมรรคผลนิพพานเพื่อให้ได้ผลสูงต้องบังคับไม่บังคับไม่ได้เพราะเหตุไรเพราะว่าหนึ่ง คนที่ไม่มีผู้บังคับนี่บังคับตัวเองไม่ค่อยได้ว่าเป็นเหตุให้ขี้เกียจเมื่อขี้เกียจไม่ทำตามมันก็ไม่ได้ผล กฎหมายก็เหมือนกัน ถ้าหากว่าไม่มีตำรวจคอยปฏิบัติตามกฎหมายใครผิดก็จับ คนจะเป็นอย่างไรเพราะฉะนั้นปัญหานี้เป็นธรรมดาธรรมดาต่อไปต้องบังคับไม่มีที่ไม่บังคับอ่ะ ต้องบังคับให้เดินโยกกลมหกระยะสมาธิจึงจะดี ถ้าใครขี้เกียจเดินมันสมาธิก็ไม่ดีต้องบังคับ ทีนี้ข้อที่สองเป็นการดัดจริตเหรอไม่ดัดจริตจะว่าดัดก็ได้จริตก็คือความประพฤติความประพฤติของคนมันไม่ดีเพราะมีกิเลสต้องดัดจริตออกซะบ้าง ถ้าไม่ดัดจริตจะก้านออกมันก็ไม่ดีเพราะต้องดัดนั่นแหละครับดัดก็คือฝึกนั่นแหละฝึกก็คือทรมานนั่นแหละต้องทรมานดัดจริตให้มัน มีโลภะโทสะหะมันดัดออกไปซะจริตจะก้านมันไม่ดีมันมีกิเลสอยู่ในตัวเขามันต้องดัดถูกบอกว่าต้องดัดจริตต้องดัดแน่ดัดคนให้เป็นคนดัดคนให้ดีกว่าคนดัดคนให้เด่นกว่าคนดัดคนให้เลิศกว่าคนดัดคนให้ประเสริฐกว่าคนพอดัดแล้วมันดี บางคนโอ้ยบางแรกอยู่กับบ้านกับช่องไม่ได้เรื่องได้ราวเลยพ่อแม่ต้องตัดหางปล่อยวัดเอาไปให้พระอบรมอบรมแล้วมันดีขึ้นแน่พอดัดจริตดัดให้มันเป็นคนดีขึ้นต้องดัด เป็นการผิดธรรมดาของสามัญชนไหมใช่ผิด คนสามัญชนคือคนธรรมดาธรรมดาปุถุชนเป็นคนหนาด้วยกิเลสอันนี้จะให้มัน ไม่ให้มันเป็นปุถุชนไม่ให้เป็นสามัญชนจะให้เป็นวิสามัญชนคน ประเสริฐกว่าคนธรรมดาเพราะฉะนั้นต้องให้มันผิดเดินก็ผิดเขาถ้าตามเขาอยู่มันก็ไม่ผิด ทำอะไรตามเขาเขากินเหล้าไปกินตามเขามันก็ใช้ไม่ได้เขาเล่นการพนันไปเล่นกับเขาก็ไม่ได้ม้าเขาจะให้เลิกยอมไม่ยอมเลิกมันก็ไม่ได้มันผิดธรรมดาเพราะฉะนั้นนี่ต้องผิดครับให้มันผิดธรรมดาเขาเพราะว่าพระมหากัจจยนะท่านกล่าวไว้ ท่านบอกว่า ถึงตาดีก็ทำเหมือนคนตาบอดหูดีก็ทำเหมือนคนหูหนวกมีจมูกพูดได้ก็ทำเหมือนคนเป็นใบ้ฮะท่านว่าอย่างนั้นสิ อันนี้เรียกว่าต้องทำให้ผิดธรรมดาธรรมดาไม่ผิดธรรมดาไม่ได้เลยเออทำไมผิดธรรมดามันก็ไม่แปลกคนสิไม่แปลกคนก็เหมือนคนธรรมดามันก็แปลกอะไรล่ะ
มันก็ไม่ใช่ปฏิบัติเลย
ก็ไม่ใช่ปฏิบัติใช่เออ
ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ก็ไม่ใช่ปฏิบัติ
ถ้าไม่ผิดมันก็ไม่ใช่ปฏิบัติ
เอออย่างนั้นเขาไปเดินดูไอ้อะไรสนามหลวงไปดูเขาเขามันก็จะผิดไม่แปลกอะไรอย่างนั้นนะมัน
ก็ต้องพยายามให้มันผิดจึงจะเป็นปฏิบัติ
ครับ ใช่พระมหากัจจนะเป็นพระอรหันต์ท่านกล่าวไว้ว่าจักขุมัสสะยถาอันโทโสตวาภัททิโรยถา พระมหากัจจนะผู้เป็นพระอรหันต์ได้กล่าวสอนนักปฏิบัติธรรมอย่างน่าจับใจว่า ชิวหามัสสะยถาโมโคธรรมดาผู้ปฏิบัติธรรมะมีตาดีก็ให้ทำเหมือนคนตาบอด มีหูดีก็ให้ทำเหมือนคนหูหนวก มีลิ้นเจรจาได้ก็ให้ทำเหมือนคนใบ้ มีกำลังแข็งแรงก็ให้ทำเหมือนคนแก่ทุพพลภาพ ครั้นมีเรื่องราวบังเกิดขึ้นก็พึงนอนให้สบายเสียดังหนึ่งว่ามันดากกลูกให้นอนหลับอย่างเป็นสุขฉะนั้นนี่ขนาดพระอรหันต์ท่านยังทำท่านบอกไว้เลยว่าให้มันผิดปกติครับไม่ผิดไม่ได้อันนี้ถูกนะเพราะฉะนั้นปัญหามีอาการเดินหกระยะนั่นเป็นการดัดบังคับถูกบังคับแน่ เป็นการดัดจริตถูกต้องดัดไม่ดัดไม่ได้จริตคนจริตจะก้านต้องดัดเพราะมันกิเลสมีดัดกิเลสออก แต่เป็นการผิดธรรมดาสมนถูกผิดจริงๆคนธรรมดาเดินด้วยอำนาจกิเลสโลภะโทสะโมหะแต่นี้เดินด้วยอำนาจศีลสมาธิปัญญาต้องผิดกันครับ
ครับผม
ผิดแน่
ในหกระยะนะครับ
ครับ
ครับผมกำหนดอย่างไรครับหลวงพ่อครับเนี่ยหกระยะเนี่ย
อ้าวหก หกระยะนี่หรือหกระยะนี่ไงบางคนก็เคยว่ามันมีอยู่ในวิสุทธิมรรคครับ
ครับ ครับผม
หลักสูตรประโยคแปดหลักสูตรประโยคเก้าในสงฆ์ของคณะสงฆ์ในปัจจุบันนี้ครับอืม
วิสุทธิมรรคเขาว่าอย่างไรครับผม
วิสุทธิมรรคเขาว่าไว้ว่าอ่าพระวิสุทธิมรรคมันมีสามภาคหนึ่งศีลนิเทศว่าถึงเรื่องศีล สองสมาธินิเทศว่าถึงเรื่องสมาธิ สามปัญญานิเทศว่าถึงเรื่องปัญญา ในปัญญานิเทศนี่แหละท่านสอนหน้าสองร้อยห้าสิบเอ็ดบรรทัดที่ห้าที่หก บาลีท่านวัตโตเอกปทะวารังแปลว่าในการเดินจงกรมเก้าหนึ่งเอกปทะวารังเก้าเก้าหนึ่ง ชะโกธาเสกโรติแบ่งเป็นหกระยะ อุทรณะยกส้นหนออติหรยกหนอวีติหรณะย่างหนอโวสัจนะลงหนอสันนิเขพนะถูกหนอสันนิลมพนะอดหนอ ท่านว่าไว้ถึงหกระยะครับแล้วเอามาจากหลักฐานบาลีคณะสงฆ์ก็รับรองทั่วประเทศเลยครับหลักสูตรประโยคแปดหลักสูตรประโยคเก้าปีนี้ประโยคแปดสอบได้สิบสององค์ก็ต้องวิสุทธิมรรค ประโยคเก้าสอบได้ยี่สิบสามองค์ก็ต้องแต่งวิสุทธิมรรคนี่แหละครับเพราะฉะนั้นคณะสงฆ์รับรอง มีอยู่แล้วในหลักสูตรของคณะสงฆ์ ไม่ใช่เป็นการมาดัดจริตมาอะไรสร้างขึ้นหรอกไม่ใช่มาสร้างขึ้นเอง เป็นของที่มีอยู่ใน ตำราเรียนนะครับ
เออครับผมอันนี้เราก็ต้องบังคับให้เรียกว่าบังคับยกส้นหนออันนี้เราก็ต้องบังคับ
อืม ใช่ใช่
ยกมากก็ไม่ได้ยกน้อยก็ไม่ได้
ใช่ ใช่
ต้องให้มันพอดีพอดีกันต้องให้มันได้ปัจจุบันนะครับ
ใช่และ เออเจ้าแล้วต้องบังคับ
นะมันมันบังคับมันก็ไม่ได้ปัจจุบันมันจะเป็นวิปัสสนาก็ไม่ได้เลยครับ
ใช่อย่างอย่างนั้นเราเดินไปจ่ายตลาดใช่ไหมนั่น
ครับผม ครับผม
เราไม่บังคับไปไปตามอำนาจใจก็ไปตามอำนาจกิเลสใช่ไหมล่ะ
ครับผมไปจนนับไม่ทันเลยครับผม
เออ ใช่นับไม่ทันนั่นแหละ
นับไม่ทันเลยครับจนจนกระทั่งมองไม่เห็นว่าเท้ามันเท้าไหนมันไปเท้าขวาเท้าซ้ายมันไปเลยครับ
ไม่ใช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 ่
เพราะนั้นต้องบังคับถ้าไม่บังคับก็ไม่เป็นวิปัสสนาหรือก็ไม่บังคับก็ไม่ไม่มีสติสัมปชัญญะกำหนดไม่ทันปัจจุบันไม่ได้ปัจจุบันนะ
ครับ ครับคือตามหลักพระศาสนาต้องบังคับทั้งพระวินัยทั้งพระสูตรทั้งพระอภิธรรมพระวินัยยิ่งบังคับมากครับ เช่นศีลห้าอย่างนี้หนึ่งปาณาติบาตห้ามไม่ให้ฆ่า ไม่ให้เบียดเบียนกันนี่ก็บังคับแล้วครับ
ครับผม
สองอทินนาไม่ให้ลักของกันก็บังคับถ้าเป็นลักก็ผิดกฎหมายเลยครับถ้าพระอย่างนี้เข็มเล่มเดียวราคาบาทเดียวก็ขาดจากเป็นพระแล้วครับ
ครับผม
อันนี้บังคับยิ่งกว่าอะไรทั้งหมดเลยเห็นไหมล่ะแม้แค่ศีลห้าก็ต้องบังคับกันอยู่แล้วขนาดบังคับแล้วมันก็ยัง คนก็ยังไม่เอาอยู่ด้วยเห็นไหมเออทำไมบัง
ครับผมก็ยังไม่ค่อยจะได้เลยครับ
ไม่ใช่ใช่ทำไม
ขนาดบังคับถึงขนาดนี้เลยครับถ้าปล่อยตามเรื่องแล้วก็
อืม จะ จะเป็นแค่ไหนก็ไม่รู้นะ
ครับผม
อืมเพราะฉะนั้น อะไรที่เขาเขียนไว้ว่าพวกลิงข้างกลางป่าจับมามัด สารพัดฝึกได้ดังใจหมาย เรานักเรียนครูเพนสอนแทบตาย เกิดเป็นคนเอาดีไม่ได้ก็อายลิงอ้าวลองนึกดูสิ
ครับผม
เออพวกลิงข้างอยู่กลางป่าเขาจับมามัดสารพัดฝึกได้ดังใจหมายเขาฝึกให้มันขึ้นมะพร้าวก็ได้ ในอเมริกาเนี่ยมีลิงตัวหนึ่งเขาฝึกชาวไร่เขาฝึก ฝึกให้มันเลี้ยงไก่ตื่นเช้าขึ้นไปให้อาหารไก่เห็นไหม
ครับผม
ใส่หมวกใส่เสื้อเหมือนคนเลยเช้าขึ้นไปให้อาหารไก่เสร็จแล้วก็ คัดไข่ไก่นะมันคัดลูกเล็กลูกใหญ่เอาไว้คนละแผนกไม่มีแตกเลยว่านั้นเขาฝึกดีขนาดนั้นเสร็จแล้วได้เวลามันไปขับรถตัดหญ้า ไปสตาร์ทรถตัดหญ้ามาเช้าเช้าถ้าหญ้าเขียวก็หน่อยพอเจ้าของชี้ใส่หญ้าปั๊บมันไปสตาร์ทรถเลยเสร็จแล้วมันก็ไปตัดหญ้าเสร็จแล้วมันก็เก็บเรียบร้อย อันนี้คอกไก่มันไม่ค่อยดีไก่มันพังมาหน่อยมันก็ไปตีตะปูเหมือนกับเจ้าของคนเหมือนยิ่งกว่าช่างไม้ซะอีกกว่านั้น
ครับผม
เขาลงหนังสือพิมพ์เขาดูเขากับถ่ายมามันกำลังทำงานอยู่เห็นไหมล่ะโอ้ยพวกหนังสือพิมพ์เขาไปดูกันที่อเมริกาเนี่ยเนี่ยขนาดลิงมันยังใช้ได้ขนาดนั้นเขาเขาเขาฝึก
ครับผม
แล้ว
เพราะว่าไปไปดัดจริตของมันนะครับ
นะไปดัดจริตให้มัน
ถ้าปล่อยตามจริตของมันไม่ได้งานเลยครับ
มัน มันไม่ได้งานมันคัดแอปเปิลมันก็คัดได้ดีอย่างนั้นแล้วก็มันมันชอบดูทีวี
ครับผม ครับผม
เวลาจะนอนปั๊บมันเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวชนิดในที่นอนแต่ไปทำงานก็ใส่อีกเครื่องหนึ่งพอได้เวลาสี่ทุ่มมานอนแล้วดูชอบดูทีวีอยู่นั่น
ครับผม
อ่าเห็นไหมเขาบังคับลิงมันก็ฝึกได้ใช่ไหมล่ะเอาที่นี่
ครับผม
ครั้งหนึ่งผมไปต่างจังหวัดไปจังหวัดขอนแก่น อ่ามีบ้านหนึ่งชื่อบ้านอ่าดูมันบ้านอ่า บ้านนี้เริ่มชื่อบ้านศิลาบ้านศิลาครับเขามีงานผูกพัทธสีมาไง แล้วเขามีการเตะฟุตบอลกันเอาคนกับช้างแข่งกันเห็นไหม อ่าเตะฟุตบอลกูใหญ่เอาผ้าขาวปิดหมดต้องเก็บสตางค์เขาจ้างไปหมื่นหนึ่ง ช้างกี่ตัวไม่รู้คราวนั้นหกตัวหรือกี่ตัว เล่นฟุตบอลแข่งกับคนคนอยู่โกหนึ่งช้างอยู่โกหนึ่ง สู้ช้างไม่ได้เลยเห็นไหมพอพอลูกฟุตบอลมาพับมันยืนขวางตัวหนึ่งนอน เตะไปข้างล่างก็ไปติดตัวข้างล่างไปข้างบนก็ติดตัวข้างบนมันก็ปิดโกยหมดเลยนะคนในสุดช้างชนะ คนคนแพ้เนี่ยถ้าฝึกแล้วมันเป็นอย่างนี้เฉพาะสัตว์เดรัจฉานมีหมีตัวหนึ่ง หมีทองคำอะไรเขาไปเล่นหนังเอาไปไหว้วัดสำนักบุญศรีมุนีกรเนี่ยบางกะปิเนี่ยแต่ดูมันจะตายได้ได้เงินที่ละหมื่นละหมื่นพวกปลาโลมาอะไรเขาเอามา กระโดดขึ้นสันกระดิ่งพับเอามาโชว์ตัวได้แน่นั่นมันบังคับทางนั้นสัตว์เดรัจฉานก็แต่บังคับมันจึงจะได้ดีคนเราก็เหมือนกันถ้าไปบังคับก็สู้สัตว์เดรัจฉานไม่ได้ที่เขาฝึกดีแล้วครับเพราะต้องบังคับครับ
ครับผม ข้อนี้รู้สึกว่าแจ่มใสมากนะครับ
นะ ใช่ครับ
จะทำอะไรไม่บังคับไม่ได้ครับปล่อยตามเรื่องตามราวตามอำนาจของกิเลสก็เสียเสียผลเสียประโยชน์หมดเลยครับ
อืมใช่ อ่า ครับ อ่าเห็นว่าคนมันชอบคิดแก้ตัวนะ
นะครับผม
อ่าเราเองมันก็ต้องบังคับให้ดูหนังสือ
ไม่บังคับไม่ได้เลยครับถ้ามืดยังต้องบังคับให้ลุกขึ้นเลยครับผมทำไมงั้นมันก็นอนสายเลยครับ
อ่า ใช่ใช่ใช่ อืมใช่
ครับเป็นอย่างนี้นะครับ
เนี่ย คนไม่บังคับก็คือคนมักง่ายครับไม่ดีหรอกเพราะฉะนั้นโบราณว่าคนดีชอบแก้ไขนะแก้ไขน่ะคือบังคับให้มันดีขึ้นอันนี้มันไม่ดีแล้วแก้ไขมันซะก็คือบังคับนั่นเองล่ะทำไมบังคับมันก็ไม่ทำแล้ว
ครับผม ครับผม
คนดีชอบแก้ไขแต่คนจันไรชอบแก้ตัว ถ้าครูบาอาจารย์ว่าเฮ้ยอย่าไปอย่างโน้นบ้างทำอย่างนี้บ้างเออแก้ตัวไปเรื่อย ถ้าคนจันไรชอบแก้ตัวแล้วก็คนชั่วชอบทำลาย คนมักง่ายชอบทิ้ง คนจริงชอบทำ คนระยำชอบติ แล้วก็คนอุตริชอบพานหาเรื่อง คนจะครองบ้านของเมืองเรื่องของบ้านของเมืองต้องมีพรหมวิหาร คนนันทพานเป็นคนหนักแผ่นดิน คนไม่มีที่มีถิ่นเป็นภัยแก่สังคม คนอุดมด้วยธรรมะเป็น คนนำมาแต่ความสุขไงโบราณท่านว่าอันนี้มันต้องแก้ครับไม่แก้มันก็ไม่ดี
ครับผม
ไปเอาตามอำนาจกิเลสแล้วโอ้ยทุกคนมันเอาดีได้ยากมันอยากนอนก็นอนอยากเที่ยวก็เที่ยวอยากทำแล้วก็ทำไปตามเธอใจไม่ได้ต้องบังคับตัวเองก็ต้องบังคับตัวเองไม่บังคับไม่ได้ยิ่งมีลูกมีหลานพ่อแม่ปู่ย่าตายายยิ่งบังคับหนักทุกวันนี้ไม่บังคับไม่ได้มันจะเที่ยวมันจะเล่นมันจะไม่ดูหนังสือเสียมันจะไม่ไปโรงเรียนเสีย ก็ต้องบังคับทุกกระเบียนนิ้วเลยครับอ่า
ครับผม อย่างพระเดชพระคุณหลวงพ่อเนี่ยครับกลับมาเหนื่อยๆเนี่ยเข้าวังกี่ชั่วโมงเนี่ยครับ
อ่า ห้าเจ้าเกือบห้าชั่วโมงวันนี้ครับ
ครับผมต้องบังคับนั่งอยู่เลยครับ
ไม่ต้องบังคับให้นั่งอยู่ได้ตรงนั้นตรงนั้น
ครับผมถ้าไปบังคับก็
ไม่ ไม่บังคับตัวเองก็ไม่ได้สิเออ
ไม่ได้ครับเสีย
เออครับแล้วเสร็จแล้วต้องบังคับมาอาเทปอีกแล้วฮะ
เสียครับ ครับบังคับให้อัดเทปไปแล้ว
เมื่อกี้ผมชักขี้เกียจอยากจะนอนมันร้อน
ครับผม
แต่แล้วมันต้องมาบังคับให้มาอัดเทปอีกเอ้ยบังคับทั้งนั้นทำโอ้ยอยู่ที่ไหนไม่มีหรอก
เพราะนั้นมันเป็นธรรมดาครับไม่ใช่ผิดธรรมดาครับถูกธรรมดา
ครับ ใช่ใช่ใช่
ครับผมข้อนี้ก็แจ่มใสมากที่สุดนะครับ
อืม อ่าจะหมดเวลาแล้ว
หมดเวลาแล้วครับพระเดชพระคุณครับ
ท่านสาธุคนผู้ใจบุญทั้งหลายปัญหายังยี่สิบสองข้อ เพิ่งได้เจ็ดข้อเหลืออีกตั้งสิบห้าข้อโปรดไปต่อฟังต่อไปนะ วันนี้ได้ อธิบายมาถึง ข้อที่หกใช่ไหมล่ะ การเดินหกระยะนั้นเป็นการบังคับเป็นการดัดจริตเป็นการผิดธรรมดาของสามัญชน วันนี้ก็ได้สองข้อหมดเวลาแล้วก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ ในที่สุดนี้ด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยอติสัยบุญญาเขตขอท่านผู้ใจบุญทั้งหลาย จงพากันอยู่เย็นเป็นสุขปราศจากทุกโศกโรคภัยเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละ ปฏิภาณธรรมสารสมบัติตลอดกาลเป็นนิจด้วยกันทุกท่านเทอญ